กลับมาทางด้านพรานจอม หลังจากที่มาทอง เข้ามาอยู่ภายในบ้านของพรานจอม เหมือนจะมีปัญหาครับท่านผู้ชมที่เคารพ เพราะว่าตาจอมผู้เป็นพ่อนี่เปลี่ยนไปเยอะเคยหยอกล้อกับลูกชายลูกสาว เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอยู่ใกล้ครับชอบไปนั่งตามโคนต้นไม้ บางครั้งก็เผลอปากพูดออกมาว่า
อีเพียงท้อง ขำอะไรกันแกลูกสาวฉันท้องเนี่ยนะ ขำกันเออ คนมันเครียดอ่ะ มันท้องหาผัวไม่ได้ขึ้นมาคนเป็นพ่อเป็นแม่มันรับไม่ได้ใช่ไหม
อ่ารางวัลทางด้านนี้ครับ ขอลานิดหนึ่งนะครับ กราบขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับผม
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับศิลปินของเรายังออกกันไม่หมดนะครับพี่น้อง
ขอบคุณมากครับผม คนเป็นพ่อเป็นแม่รับไม่ได้ มันท้องขึ้นมาหาผัวไม่ได้ไอ้หนุ่มบ้านเหนือก็ไก่ไอ้หนุ่มบ้านใต้ก็ไม่มี และคนในบ้านก็มีไม่กี่คน มีผมเมียจวนมีเพียงมันจะไปท้องกับใคร เออ หรือจะเป็นไอ้จวนทำอีเพียงท้อง
มันก็ไม่แน่หรอกพ่อ
เสียงมาก่อนเลยครับไอ้จวน
มึงหนีมาจากวัดธรรมกายไปเนี่ย
อะไร เรื่องตึงตัง
ไอ้ใส่สีเหลืองวะ
ดูหัวด้วยไม่ได้โกน แม่
ไม่แน่อะไรของมึง
มันไม่ได้ที่ว่าข้าทำเพียงท้องหรือว่าแกเป็นคนทำเพียงท้องกันแน่
มึงพูดให้ดีจวน
มา
กูเป็นพ่อมันกูจะไปทำมันทำไม
แหม ก็เห็นได้ทำเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไปฝากที่เพียงมันหมดเลยเด้
อ้าวก็อีเพียงนี่มันลูกผู้หญิงและปกตินี่ผู้หญิงมันเก็บเงินดีผู้ชาย
อ๋อแล้วเวลาไปเอาตังค์ที่มันก็เลยทำมันท้องแม่มซะเลย นี่พ่อพ่อเนี่ยเรามาคุยกันตามภาษาพ่อลูกเถอะนี่อันนี้จริงแล้วเนี่ย
ไอ้โจรทะลึ่งแล้วกูพ่อมึงมาจับลงจับไหล่แล้วเอาความ
อ่ะ
คนกำลังเครียด
อันที่จริงแล้วเราก็มาคุยกันเปิดอกคุยกันมันเกิดเรื่องใหญ่นี่ไงเพราะว่า แกเนี่ยทางเพียงท้องแกก็บอกมาเฮ้อข้าไม่รังเกียจแกหรอกที่แกจะมาเป็นน้องเขยข้า
โอ้ไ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 อ้โจรไอ้ปากหมา อะไรกันเนี่ยติงท่า มึงพูดอะไรของมึง มึงพูดที่มึงดูถูกกูเกินไปได้จวนเดี๋ยวจะโดนเตะปากเข้าง่าย
อ่ามีอย่างที่ไหนน้องเขยเตะพี่เมียเฮ้ย
ลงไปตีหนังตะลุงไปไปหลุดไป
ยังไปไล่กันทำไมอ่ะ
ปะโถ ไปรับรางวัลกันเลย
ทำไมกันมีอะไรเลยมากเลย
เดี๋ยวมึงคอยดูแล้วกันกูจะเรียกไอ้เพียงออกมาถามถ้าเกิดมันไม่บอกกูแล้วก็กูจะฆ่ามันด้วยมือกูเนี่ยแหละ
แกฆ่ามันแกก็ติดคุกสิพ่อ
ไม่ติดไม่ติดกูรับรองไงกูก็ไม่ติดคุก
ทำไมแกไม่ติด
พอฆ่าไอ้เพียงตายปุ๊บนี่กูฆ่าตัวเองตายเลย
เออจะฆ่าตัวตาย
เออ
แหมข้ารู้ทันแกเลยถ้างั้นน่ะ
ทำไม
แหมชาตินี้รักกันไม่ได้จะฆ่าตัวตายตามไปรักกันชาติหน้าใช่ไหมล่ะ
ไอ้ไอ้ อ้าว โอ้ มึงคอยดูแล้วกัน เพียง เพียงเว้ย
พบกับน้องน้ำเพชรนะครับรับบทเป็นเพียงใจเพลงกับน้องบีมนะครับน้อง
ไม่น่ารีบเปลี่ยนเลย
เดี๋ยวตัดค่าตัวเลย
เราได้ยินด้วยไงน่ะ เห็นไหมล่ะ
จ้าพ่อ
กูเรียกออกมาเนี่ยยังไม่กล้าสบตากูเลยจวน
เอาอย่างนี้ธรรมดามองหน้ากันไม่ติด
เพียง
จ้าพ่อ
ที่พ่อเรียกออกมาวันเนี้ย พ่อก็ถามมันวันก่อนๆนี่แหละ ใครเป็นคนทำเป็นท้อง
พ่อจ๋า เพียงใจบอกพ่อไม่ได้จริงๆจ้ะ
อีเพียงมึงจะมามัวบอกไม่ได้อย่างนี้ตลอดไม่ได้หรอกเว้ยแล้วพอท้องมันใหญ่โตขึ้นมาทุกวันทุกวันเราเนี่ยต้องการหาตัวพ่อของเด็กมารับผิดชอบไม่ใช่มาปล่อยเลยตามเลยแบบนี้ พ่อเนี่ยเป็นหัวหน้าพรานป่าเนี่ยคนนู้นคนนี้เขาก็รู้จัก มึงไม่ต้องอายกูหรอกที่มึงมีผัวแก่อะ
ที่เพียงใจบอกพ่อไม่ได้ ก็เพราะว่าผัวของเพียงใจ ไม่เหมือนกับคนอื่นๆเขาจะพ่อ
โอ้โถแล้วมันจะเหมือนได้ยังไงล่ะอีเพียงเอ้ยก็มึงมันเอาพ่อทำผัวซะนี่ เงียบไปเลยไป
พ่อจ๋า เพียงใจรู้ ว่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา
น้องเฮนน้องเฮน ไป
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
พี่สาวด้วยนะคะ